เริ่มใจคอไม่ค่อยดีแล้ว
โอ้ขึ้นมาเต็มเลย
รสชาติเหมือนจาวมะพร้าวไหม วันนี้ไปไหนกันครับ
วันนี้ไปราชบุรี เอ๊ะ ไม่ใช่ เพชรบุร
กูว่าแล้ว
ี
เดี๋ยวเราจะไปที่น้ำพุร้อนหนองหญ้าปล้องกัน จะสวยแค่ไหนเราไปดูกันนะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ
เดี๋ยวเราจะไปเพชรบุรี เราเดินทางเส้นไหนกันครับ
เราไปเพชรบุรี วันนี้เราจะไปชิวๆสบายๆออกจาก ศาลายานะเราก็ใช้เส้นทางที่มุ่งไปสู่มหาชัยแล้วเราก็จะตัดเข้าพระรามสอง เลี้ยวเข้า วังมะนาวก็ถึงเพชรบุรีแล้วใกล้นิดเดียวสบายๆ
ตอนนี้อยู่ที่ปตท.นาเกลือ สมุทรสงคราม ตอนแรกจะไปกินกาแฟที่วังมะนาวไม่ไหว รถค่อนข้างแน่น ขอเติมกาแฟที่นี่ก่อน
ใช่ใช่
กินคนเดียว2แก้วเลย
มาเติมความสดชื่นกันหน่อย
<laughs>
Find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet.
เขาเรียกเครื่องบินแบบไหนครับแบบนี้
ไม่รู้อ่ะ อ๋อ ก็เครื่องบินใบพัดไง
แต่ใบพัดอยู่ตูดนะ
อืม
ส่วนหนึ่งของกิจวัตรในการมาเที่ยวคือการแวะปั๊มแล้วเดินเข้าเซเว่น แล้วก็กาแฟ ปากเซเว่นแต่ว่าอย่าลืมปิด จมูกกันด้วยนะครับ เพราะยังอยู่ในช่วงที่ต้องระวังกันอยู่เนาะ เดี๋ยวหน่อย ปิดก่อน ยาวๆอีกครึ่งชั่วโมง ใครจะมาก็เปิด YouTube เอาแล้วกัน เปิด YouTube จะเจอยังไงวะ เปิด Google สิ <laughs> มั่วชิบเป่ง ปักหมุดเปิด Google เอานะ บ่อน้ำพุร้อนหนองหญ้าปล้อง น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนเที่ยวน้อยแง่เลย
เขาไม่เที่ยวกัน
เขาไม่เที่ยวกันเลยแหละ เออ สบายแล้วกู
สบายเลยก็ ไม่รู้วันนี้เขาจะต้มน้ำร้อนหรือเปล่านะ
เออเขาเปิด ใกล้ถึงแล้วทางเหมือนไม่ค่อยได้รับการปรับปรุง รู้สึกว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อันซีนพอสมควรนะ เริ่มใจคอไม่ค่อยดีแล้ว ขับมาเลยไม่มีรถตามมาสักคันนะคิดดูทั้งที่ถนนใหญ่แบบ รถแม่งแน่นเลยนะนี่มีมาคันเดียวเลยนะ น้ำพุร้อนหนองหญ้าปล้องนะ เฮ้ยแต่เจออันซีนอันนึงเป็นวัด เดี๋ยว ออกมาแล้วค่อยแวะ มีพระพุทธรูปอยู่บนภูเขา เดี๋ยวพี่ๆเขาจะเดินขึ้นไปโชว์ให้ดูประมาณ100 กว่าขั้น แล้วสูงวัยใฝ่เที่ยวไงเขาจะโชว์ให้ดู แถวนี้มีโฮมสเตย์ด้วยใช่ป่ะ เออ มีโฮมสเตย์ใกล้กับน้ำพุร้อนด้วยคงจะบูมช่วงระยะเวลาหนึ่งอะช่วงเดือนนี้อาจจะไม่บูม เฮ้ย
ปิด
นั่นไงเข้าซ้ายมือ เข้าซ้ายมือ มีจุดคัดกรองก่อนเข้าด้วยนะจ๊ะ ก็ถึงแล้วนะครับ พุน้ำร้อน แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องขึ้นรถต่อไปอีก เขาเป็นรถของทางพื้นที่เนี่ยเขาพาขึ้นไปอีกทีหนึ่ง ถึงแล้วถึงแล้ว อันนี้เป็นเขาบอกบ่อต้นกำเนิดใช่ป่ะ มีไอร้อนขึ้นมาเนี่ย พระอยู่
แล้วมาจากจุดไหนอ่ะ
เนี่ย ในน้ำเนี่ยแหละ เขากั้นไว้ไม่ให้เข้าไปตรงบ่อเนี้ย
นั่นไง
เห็นป่ะ
นั่นไงตรงนั้นมีพลุขึ้นมาเห็นไหม
มีพวก
น้ำปุดร้อน
น้ำผุด
จ้ะน้ำปุดร้อน
อ๋อ
ตอนนี้ก็จะมีปุดๆก็เป็นที่เดียวเนาะของจังหวัดเพชรบุรีที่มีน้ำพุร้อน แล้วเราก็มาดูกัน มันก็เป็นแค่ปุดๆแต่ร้อนกี่องศายังไม่ได้ลองเนาะ
แค่ปุดปุด
<chuckles>
เดี๋ยวจะลองให้ดู
เดี๋ยวจะลองให้ดู
เอามือจุ่มลงไปแล้วก็จะรู้เองว่ากี่องศา เขาบอกว่าตบมือแล้วฟองมันจะขึ้น ก็ตบแล้วก็ขึ้นจริงๆอ่ะ อ่ะ ตบมือสิ กุ๊ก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 
คือได้เห็นไปป่ะ
เออ
คือได้ไปป่ะนั่นไงนั่นไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ่ะฮะ ฟองมันก็จะขึ้น ก็น่าจะเป็นเพราะว่า แรงสะท้อนของขอบบ่อแล้วก็ เสียงของการตบมือมันทำให้เกิด การสั่นสะเทือนทำให้น้ำไอ้ฟองอากาศที่มันอยู่ใต้ผิวมัน ลอยลอยลอยขึ้นมาเนาะ ก็เจ๋งดี ร้อนไหมครับ
อุ่นๆแต่ใกล้ร้อนแล้ว
คิดว่าอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่
คิดว่าอุณหภูมิ 40 กว่าได้
40 กว่า รู้ได้ไง
นั่นไง 40 กว่าจริงๆจ้า ร้อนจริงร้อนจริง
นี่จุ่มจากออกจากบ่อเลยนะ
จะอยู่ที่ 44.5
เป็นอุณหภูมิที่ กำลังสบายๆในการแช่
ทำขนมต่อ
ทำขนมต่อ คือน้ำพุที่เนี่ยไม่สามารถต้มไข่ได้ ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น แล้วก็ไม่มีกลิ่นของกำมะถัน แต่มานั่งแช่เท้าสบายๆน่าจะกำลังดีเนาะ
เอาแบบชิลๆสบายๆนะ
ชิวๆสบายๆ ค่อนข้างจะสะอาดนะ เนี่ยไม่มีกลิ่นเลย มีศาลคุณแม่ดาวเรืองด้วย ถ้าจะเห็นนู่น จะประมาณนี้ นะ ศาลคุณแม่ ก็เป็นความเชื่อของคนที่นี่เขาเกี่ยวกับพวก มาตัดไม้
ตัดไม้ทำลายป่า
ทำลายป่าอะไรประมาณนี้เขาก็เลยมีศาลนี้ขึ้นมา
ความเป็นมาของบ่อน้ำพุร้อนหนองหญ้าปล้อง มีตำนานเล่าว่าเป็นสถานที่ที่เชื้อพระวงศ์ชั้นสูงในสมัยโบราณ ได้พาพระมเหสีหลบภัยสงครามมาพำนักหลบซ่อน จนกระทั่งพระมเหสีได้ตั้งครรภ์ให้กำเนิดบุตรชาย ณ สถานที่บ่อกำเนิดดั้งเดิมของพุน้ำร้อน ต่อมาได้กลายเป็นบ่อน้ำพุร้อน และสายธารไหลลงในลำห้วยผ่านชุมชนเรียกว่า ลำห้วยพุน้ำร้อน
จากจุดกำเนิดมาเราก็ไปดูมาแล้วนะ นั่งรถไปก็แค่นิดเดียวแหละจริงๆเดินก็เดินได้ แต่ว่า นั่งรถเถอะครับ ก็ถือว่าช่วยสนับสนุนคนในชุมชนเขาเนาะ
ใช่มีรายได้
แล้วตรงเนี้ยก็เป็นทางตั้งแต่ทางเข้าเลยมันก็มีน้ำพุร้อนใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตรงเนี้ยมันจะร้อนสักเท่าไหร่
คือห้องอาบน้ำแร่นั่นเอง
อ๋อ เป็นพุ่งเลยเนี่ย พุ่งมาจากฝักบัว ค่าบริการนะครับ มีที่อาบน้ำแร่ด้วย
ประโยชน์ของการอาบน้ำแร่ น้ำพุแห่งความหนุ่มสาว เขียนนะ สะดุดตรงนี้เลยทีเดียวครับ นี่เหมือน อยู่ในช่วงของวิทยาศาสตร์
ลองแล้วเล่า คนละรายการ
นี่มันก็มีอุณหภูมิอยู่นะ เพราะว่ามันอยู่ตอนเที่ยงพอดีเนี่ยกำลังสาดส่องหน้าพอดีเลยครับ
อ๋อ ตอนนี้กำลังร้อน
<laughs>
ถามว่าร้อนมือไหม
เปล่า
ร้อนที่ไหนคะ
ร้อนหน้า <laughs> ตอนนี้หยุดได้สักแป๊บหนึ่งก็จะอยู่ที่ 35.6 ไม่ขึ้นแล้ว โอ้โห เครื่องทำน้ำอุ่นดีกว่าอีก
โอเค ไปที่อื่นกันต่อดีกว่า มี mock up ถ่ายรูปด้วย เป็นภาษาถิ่นของที่นี่ ซึ่งแปลว่า ฉันมาอาบน้ำแร่
ที่พุน้ำร้อน
ทุกวันเลย ไม่ใช่ ร้านปิดไปหมดแล้วอ่ะ น่าจะเป็นเพราะช่วงโควิดนั่นแหละเนาะ
โควิดใช่ ตอนนี้เปิดแล้วนะสามารถมาเที่ยวได้เลย
เปิดแล้วก็ ใช่ๆมาเที่ยวกัน มานั่งแช่น้ำร้อนเนี่ยก็ดีแล้วนะ แต่ต้องไปแช่ข้างบนนะ ข้างล่างค่อนข้างจะเย็นไปหน่อย ข้างบนจะอุ่นๆ 40 กว่าองศาเนี่ยกำลังดีเลย ได้ แร่ธาตุซึมซับเข้าร่างกายช่วยให้ ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้น
อันนี้ก็วิถีเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ก็วิถีชาวบ้านเหมือนกัน พี่ขายอะไรบ้างครับ
ของเราจะมีก๋วยเตี๋ยวเรือมีอาหารตามสั่งครับผมแล้วก็จะมีพวกปลาบึกที่นี่จะเป็นปลาบึกต้มยำผัดฉ่าแล้วจะเป็นหมูป่ามีกบมีนกมีอาหารหลายอย่างครับผม
คืออันเนี้ยผมชอบจริงผมเลยมาขอให้พี่เขาบอกให้ <laughs> ร้านนี้เลยนะครับ ต้องแต่ อร่อยมาก ส้มตำไทยรสชาติเปรี้ยวหวานเข้มข้นเลย มะละกอเส้นยังกรอบอะตอนแรกนึกว่าแบบ ปกติไปกินตามร้านชอบเป็นเส้นฝ่อๆมาในเส้นกรอบเลยนะ จะฟังเสียงไหม ไม่ให้ฟังอะ มันดูแจ๊บๆไป เอาจริงนะตอนแรกกะจะไปกินที่อื่นแหละ บอกแล้วตรงว่า ปกติไปตามร้านสถานที่เที่ยวจะแบบ ธรรมดาแต่เนี้ยอันเนี้ยอร่อยพิเศษเลย โอ้ยเฮ้ย
ต้มยำต้มยำ
กุ้งตัวใหญ่ไปไหมเนี่ย
ต้มยำต้มยำ
กุ้งตัวใหญ่ไปไหม ราคาไม่แพงเลยนะ เนี่ย100 เดียว ข้าวผัดกิน4 คนอ่ะ80 บาท เฮ้ยโอ้โหจริงๆมาดูดิ
ของพี่เจ๊เท่านี้เหรอเท่านี้
100เนี่ยนะ
เท่านี้แล้วแบบ
บ้าไปแล้วของดูแพงมากเลยแต่แบบ
หรือว่ามันใกล้ ใช่ใช่อาหารทะเล
อ๋อนี่เพชรบุรีนะไม่ใช่ลำปางซะหน่อยติดภูเขาไงเลยมีกุ้ง
อยู่เลี้ยงด้วย
มาร้านเนี้ยแวะเลยนะ อิ่มแล้วจ้าเดินทางไปกันต่อเดี๋ยวจะไปที่วัดลิ้นช้างช้างลิ้นช้าง
ลิ้นช้าง
ช้างอะไรที่ไหนอะ
วัดยางน้ำกลัดเหนือ
ไม่ใช่ลิ้นช้างเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
วัดยางน้ำกัดเหนือมั้ง
ซึ่งตอนแรกเรานึกว่าชื่อวัดลิ้นช้าง ซึ่งไม่ใช่นะอันนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นไปนมัสการ หลวงพ่อกัน อันนี้เราอยู่ที่ พระพุทธเปิดโลกนิมิต พิชิตมาร หลวงพ่อองค์ดำ องค์ใหญ่มาก ว้าว เดี๋ยวไหว้พระก่อน130 ขั้นหอบเลยครับปวดหน้าขาตึบๆเลยให้เห็นถึงว่าการไม่ออกกำลังกายมานานเป็นยังไงไปกันดีกว่า ร้อนเหงื่อเปียกมากเลย ครับอยากจะอาบน้ำเลย
พีเอสนั้นลองนี่สิ
อะไรอะ เมนทอส Extra Cool สูตรเย็นสดชื่นเหมือนอาบน้ำ เฮ้ย นึกว่าลูกอม ต้องลองสิ เขาบอกสูตรเย็นสดชื่นเหมือนอาบน้ำ ของใหม่ของใหม่ ถ้าถามว่ากลิ่นเหมือนอะไรนะ คุณเคยกินลูกอมเมนทอสสีฟ้าใช่ไหม เออกลิ่นเดียวกันเลยนั่นแหละ นี่การเอาลูกอมมาทาตัวนะครับ เออเฮ้ย
กินโล่งจมูกอะ
มันสดชื่นดีนะ โอเคมากเลยนะสมมติว่า เราไปที่ไหนแล้วแบบเนี่ยอย่างผมเนี่ยขึ้นไปเมื่อกี้เราก็ลงมาเนี่ยเหงื่อท่วมเลยเอามาเช็ดตัวเนี่ยมันเย็นสดชื่นมากนะยิ่งมาเช็ดในรถแอร์ด้วยเนี่ย โหคูณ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 เข้าไปเลยครับผม
เป็นไงล่ะเย็นสบายใช่ไหมล่ะ
เย็นดิ เออเฮ้ยแล้วก็แบบ ผิวมันดูชุ่มชื้นด้วยนะไม่ได้แห้งๆไม่แบบเย็นแบบแห้งๆอ่ะ โอเคเลยนี่นะ เมนทอส Extra Cool เย็นสดชื่นเหมือนอาบน้ำเลย เดี๋ยวเดินทางต่อไปที่
สวนตาลคุณลุงถนอมจ้า
ไป
แน่ถึงแล้วสวนตาลลุงถนอมจ้า อยู่อำเภอบ้านลาดนะ เข้ามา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 
หลับครับ หลังจากเช็ดตัวเย็นไปแล้ว <laughs> โดนแอร์ม้อยไปเลย ถึงอีกทีถึงแล้ว
เย็นสบายเสมือนอาบน้ำ
แล้วหลับ
แล้วหลับสบาย สดชื
<laughs> เขาเรียกวาร์ปวาร์ปไงวาร์ปปุ๊บโผล่ตื่นอีกทีโผล่ถึงเลย
่น
นี่บรรยากาศของสวนลุงถนอมนะครับ ก็จะแบบมีต้นตาล ขนาบสองข้างทางเยอะมาก
We didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go.
เขา มีของขายเหรอ ไปดูกัน อันนี้
จาวข้างในอย่างเงี้ย
อ๋อ
เหมือนจาวพร้าวอะ อย่างเงี้ยไปทำอะไรนะคะ
เอาไปเชื่อมพรุ่งนี้จ้ะ
รสชาติเหมือนจาวมะพร้าวไหม
ไม่ มันอร่อยกว่าจ้ะ
อ๋อ
มีขาย ซื้อแต่พอดูที่ช็อปได้ค่ะ อ๋อ มันก็นิ่มเหมือนเจ้ามะพร้าวมั้งใช่ไหม
นี่ที่เฉาะแล้ว มันไม่นิ่มหรอกแต่นิ่มมันเชื่อมไม่ได้
แข็งๆเนี่ย
แข็งแข็ง
ไม่นิ่มมันจะเชื่อมไม่ได้
อ๋อ
รับเบา
เสียดายนะเพราะว่าจะได้ลองกินด้วยมาถึงนี่ทั้งที
อืม
ไม่ใช่ว่าจะหากินง่ายๆนะจาวตาลเนี่ยไม่ใช่จาวมะพร้าว ก็เข้าไปก็จะมีผลิตภัณฑ์จากต้นตาลนะน้ำตาลสดตาลเชื่อมซึ่งซื้อไม่ทันแล้วก็มีพวกผลไม้อะไรของเขาอะแล้วมีขนมตาลขนมตาลเดี๋ยวจะลองชิมดู
อืมหอมไม่เปรี้ยวด้วย
หอมป่ะอร่อยป่ะ
อร่อย อร่อยมาก
เดี๋ยวลองกินบ้าง อร่อยดีก็หอมตาลแล้วก็มีเนื้อ มีสัมผัสของเนื้อตาลจริงๆอ่ะ สวัสดีครับ เอาอะไรดี
กูกลัวเปรี้ยวอ่ะ
เอาดิ อเมริกาโน่ลูกตาลลอยแก้วนี่คือกาแฟใช่ไหมครับ
กาแฟค่ะแต่ว่าถ้าจะเอาลูกตาลลอยแก้ว
อ๋อ
top บนพวกโกโก้พวกชาหรือว่านมอะไรเงี้ยก็ได้
อืม
เอาเป็นอันนี้แล้วกัน โกโก้ลูกตาลลอยแก้ว สำหรับคนที่มาแล้วไม่รู้จะกินอะไรดีนะครับมีเซนซีให้เล่น
คิดไม่ออกว่ากินอะไรดี กินอะไรดีนะ จับขึ้นมา
ไม่กิน
นมสด
แล้วก็บอกไม่เอา
ไม่เอา
แล้วจับเพื่อ
<laughs> ทำเพื่อ
ช็อกโกแลต ลูกตาลลอยแก้ว
แล้วมันจะเขียน
นมคาราเมล ลอยแก้ว
กินยากหน่อยนะ เฮ้ยอร่อยลูกตาลอ่ะ อร่อยปะมึงกินลูกตาลเนี่ย มาหล่น
อืมอร่อย ร้านสวนมันสดไง สวนอยู่ใกล้ๆนะฮะ
มันนุ่มแล้วก็แบบ
อืม
เหมือนพุดดิ้งผสมเยลลี่เจ๋งเนี่ย มาต้องกินนะ พลาดนี่เสียดายแย่ อยู่ที่ สวนลุง
ถนอม
ถนอมหวาน <laughs> จำชื่อไม่ได้
บ้านไร่ผู้หวาน
ผู้หวานไม่ใช่ผู้หวานโอเค เอาละ
But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this
หมดวันแล้ววันนี้ก็ไปเที่ยวกันมา2ที่3ที่ เหนื่อยแล้วก็สนุกดี หลายอย่างก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเนาะแต่ว่าก็โอเคนะ ที่ได้ไป เอาไปเที่ยวเถอะนะ แล้วก็จะได้รู้ว่า เที่ยวมันมีอะไรมากกว่า ที่เราคิด วันนี้สวัสดีครับ
I'm in a tropic club.